สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้ พาลิงสองตัวนี้ มาเล่นน้ำท่วมครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีไปสิพาไปลุยน้ำท่วม
บอกไม่เด้อพี่
เดี๋ยว ไปหยัง
ลิงลิงอีหยังวะน่ะ
ว่าแม่นลิงบ่
บ่แม่น
ไป เดี๋ยวสิพา เบิ่งน้ำท่วม ปาดโธ่ มื้อนี้สิพาย่างเลาะบ้านครับเบิ่งระดับน้ำ ว่าระดับน้ำสูงส่ำใด ปาดโธ่ อันนี้ก็เกือบฮอด โอ้น้ำท่วมแห้งครับพี่น้อง สวัสดีค่ะ ไผคือบ่ อยู่คืออยู่นิ่งได้วะฮะ คืออยู่นิ่งได้ อ่ะเร็ว เออ นี่นี่มีสาส่วนโตแล้วนี่คือบ่ลง <laughs> นี่นี่สาใหญ่นี่ เออ ท่วมแต่เขาครับ อยู่นี่คักคักไป ลุย ใจนี่ อยากลอยเลยบ่เนี่ยตอนนี้ เห็นเนาะ เฮ้ย อยากเล่นครับ มื้อนี้พาน้องกัน กับพี่บัวเนาะ มาเลาะ เลาะเบิ่งน้ำถือว่าอัปเดตสถานการณ์น้ำให้พี่ให้น้องเบิ่ง ไปนำกันครับพี่น้อง เบิ่งฝั่งนี้ ครับตรงส่วนนี้ก็เป็น ตรงที่ย่างอยู่นี่เป็นบ้านคอนแต่นะครับแต่ว่าฝั่งพุ่นฝั่งที่เด็กน้อยเล่นอยู่ฝั่งพุ่นเป็นบ้านนาสำราญนะครับแต่กี้แต่ก่อนก็เป็นบ้านเดียวกันนะครับแต่ว่า แบ่งแยกบ้าน นะครับ ก็ สองหมู่ครับหมู่หกกับหมู่สิบห้านะครับก็ท่วมนำกันเลย นะ อ๋อ กลางบ้านโอ้เด็กน้อยเล่นม่วนเลย แน่แน่อยากเล่นเลยสิเห็นเขาเล่นแล้วอยากเล่นแล้วสิ ปึ๊บ
ไปไหนต่อพ่อ
ฮะ
เอ้ย
เราจะไปตรงนี้แล้วเราจะกลับเลย
ทางนี้เหรอ
เออ
อืม
เอาคือบ่เอาน้ำเออคือบ่เอารถขึ้นไปไว้ข้างบน
โอ้เสียวไปเติมตำรถมาลากอยู่
ฮะ
เติมรถมาลากอยู่
เอารถไหน
รถเทเลอร์บ่ได้บ่มี
มันต้องขึ้นเทรลเลอร์ไปไหน
รถเทเลอร์ละไป
เออเพราะว่าขี่ไปบ่ได้เด้ ขี่ไปจมอย่างเดียว
ที่ไปนี่จมมันเอาไว้ให้บ่ล่ะ
เออ
เดี๋ยวเขาจะเติมเติมเติมเทเลอร์มาอยู่
เออ ว้าโถคือบ่ได้เอาขึ้นไปแต่แรก
นอนหลับเพื่อนดีกว่า
โอ้
นอนหลับเพื่อนเลยคุยว่าประกาศยังบ่รู้เรื่อง
น้ำ เออน้ำมาตอน ตีหนึ่ง
เออ
โอ้ย
คุณบอก
น้ำมาตอนตีหนึ่ง ตีหนึ่งมึงขึ้นเลยเนาะ มาแบบโอ้หาลางคนหลับเพื่อนบ่ได้บ่ได้สังเกต
บางรถเท่ากัน
เออ
ใครบางรถเท่าไหร่
นี่ครับรถกับรถเตี้ยเนาะ
รถรถรถเตี้ย
เออรถกับรถรถเตี้ยบ่สามารถเอารถไปได้เพราะตอนนี้ระดับน้ำสูงนะครับ กะสิเอาเทรลเลอร์มาใส่เอา อ่าโอเคโอเค ไปก็ให้ปลอดภัยด้วยเพื่อน ไป โอ้เดินยากอ่ะ
ก็เราแต่ที่พาลูกเนี่ย
เออ ฮะ
กำลังขับเลย
มันเดินมันเดินยากเราจะไปไหมเนี่ยตรงนู้นน้ำไหลแรงมากเลยเราจะไปไหมเนี่ย
ไป มีคนยืนยันว่าจะไป
พอ วันนี้ศาลากลางบ้านครับพี่น้อง ท่วมคือกัน บางคนโอ้เด็กหน่อยเล่นม่วนคักเลย ไปไหน ไปทางไหน ไปไหน รอ โอ้ เพราะว่ามันลึกนะมันน้ำมันแรงด้วย โอ้พี่น้องเอ้ย ท่วมคักท่วมแน่ เดินขอบๆนี่มันจะเดินไปได้ไหมล่ะ
ป้าไปที่เปล่าเดินยาก
ฮะ
ถ้าเดินยากป้าไปที่เปล่า
เออก็ค่อยๆไปโอ้ไปอย่างให้พี่น้อง ก็คือ
อุ้ย
บ้านเขาแต่นี่ถ้าเอ่อสมัยตะกี้นะครับคันคันท่วมซ้ำนี่คันขึ้นน้ำซ้ำระดับนี้ก็ตะกี้สิประมาณฮอด ฮอดหน้าเอิกเลยนะครับ ฮอดหน้าเอิกเพราะว่าคอนกรีตนี่เฮ็ดมาสองสองชั้นแล้ว นะน้องกันพี่บัวทางคอนกรีตนี่ทำมาสองชั้นแล้ว
เหรอ
เออมันถึงได้สูงขนาดนี้ แล้วก็บ้านคนนี่เขาถมที่สูงมากนี่นี่นี่บางคนนี่ถมถมที่ที่เห็นสูงๆยังบ่ท่วมจังซี่นี่ก็คือถมที่ขึ้นสูงแฮงครับเพราะว่า บ้านนี้เป็นบ้านน้ำท่วมซ้ำซากนะครับพี่น้อง ถ้าเป็นสมัยตะกี้นะครับตั้งแต่ยี่สิบปีก่อน สามสิบปีก่อนนี่ตรงนี้นี่เพียง เพียงแอวเพียงเอิกเลยครับ ไปด้านทิศตะวันตกไปทางพูนตรงพุ่นนะครับก็สิประมาณเพียงเอิกเพียงข้อนะครับพี่น้อง
เดินถอยหลังว่ามันจะมาใส่ปวดขา
มันเดินยากเหนื่อยนะเนี่ยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
เดินถอยหลังมันก็
โอ้มีเรือครับมีเรือ เห็นไหมพ่อบอกว่าอย่ามา
มันก็ลอยกลับไปตาม ไปถึงลอยกลับลอยกลับ
เออ เดินยากเลย
พ่อลอยลอยกลับ
เออ
ลอยกลับเลย
ว่ายน้ำกลับ
เออ
เออไม่เอาแล้วมาถึงนี่แล้วครึ่งทางแล้วไปต่อ
ไปต่อ
ไป
ไป
เออ โอ้นี่นี่ยางทั้งขอบยางทั้งขอบนี่ นี่นี่นี่ เห็นไหมพ่อบอกว่าอย่ามาอย่ามาเป็นไงล่ะ
ก็ลอยกลับ
ฮะ
ลอยกลับไปไม่นานหรอกลอยแป๊บเดียว
เหรอ
เออ
มามันได้มาแล้ว ครับ โอ้ เด็กน้อยก็เล่นน้ำครับผมตามภาษาเด็กน้อย นี่คือน้ำ ในหมู่บ้านนะครับตรงกลางก็กลายเป็นคลองไปเลยครับผมกลางหมู่บ้าน นี่เป็นกลางหมู่บ้านเส้นเขตแบ่ง ของหมู่บ้านนะครับ มา ทีนี้เราจะลาท่านผู้ชมแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็นะครับเป็นการอัปเดตน้ำนะครับกะไหลแห้งนะครับ กะ ขอบ
แล้วก็จะลอยกลับ
เอ่อ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามนะครับ <laughs> กะกด ซับสไครบ์ นะครับ กดคอมเมนต์มาให้กำลังใจด้วยครับเด้อครับผมหาน้องกันสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่บัวสวัสดีครับ ไปครับลุย